มันจะเอาลูกชิ้นลงให้เรากินบัดลงไปแล้วก็สบายดีพี่น้อง
อ่ากินข้าวแล้วลูก
กินข้าวเช้านำกันเด้อจ้า
เนาะ
มันอยากได้เองมัน เจ้าสิไปอยากเอาให้มันได้จังไดมันอยากได้เอง
พี่น้อง
หนึ่งลูกชิ้นปิ้งปลาย้อนพี่น้องปลาย้อนพัวปลาว่ามาขายให้ร้อยหนึ่งแซ่บอะไรพี่น้องเอ้ย
แล้วเหี่ยงนะ
กันหูจังซี่เอาสองถุง ถุงละร้อย
ไปไล่จะนอนแล้วไปไล่อีกเด้อได้
เขาบอกเราได้ว่าคันได้อีกงวดหนามาให้อีกให้เด้อถุงหนึ่ง
จักหน่อยแล้วก็มาขายอีกนะ
มันแค่แล้วไปนอน
อืมมันมันเนาะ
เออปลาอีตู้อีตี
อ่าว่าจูช่วยหรอ
ปลาอีตู้น่ะมื้อนั้นเราว่าจะมาให้หาปลาเป็ดแล้วอ่ะ
เป็นถามตายแล้วก่อนหามาก
นั่งแม่ถิ่มไว้ได้หมาอันนี้เน่า
อืม เย็นได้นอนนะเนี่ย
นุ่มครับ พ่อหรือบ่ นอนเมฆอยู่มากครับแค่ เมื่อไหร่เนี่ยผมกิน
มันกินมาได้ เนี่ยละปิ้งน่องไก่มุกปลาสุกิน
อืม
ปลานิ่นเท่ากันยั่งค่ะสามสองโตบ่ตอนแม่บักดำเอาหายนะ
อืม
ว่าซีละขอดเอามา กับหัวหอยทงหนึ่งค่ะ จักมือสิตามซุ่มกินหัวหอยตอนเที่ยง
อืม
และหลายคนตำมันอย่างแซ่บ
แม่นะ
ตำกินผู้หนึ่งผู้เดียวอื่นบ่อยากลงนะ เอิ้นเขาเอิ้นเขาไปเท่าหน่อยมากิน
ลวกแล้วแหละจัง
เอารถแล้วก็ตามใจ
บ่เอามาอยู่ ว่ากิน
หมออย่าเห็ดประตูที่เด้อหมอ
อย่าไปฟ้องว่า
และลูกหมอนี่
ไป
ให้สิบายโต๊ะขี่รถใหญ่นำจักหน่อยนี่เด้อ
เออมันก็โน่โน่โน่เนาะ
<laughs> ถ้าบ่อยากไปแล้วโนโนโนอยู่แดดก็ลงตลอดพร้อมอีก
เออ
หายอีก
อืม
เฮาขึ้นเฮาโก้ยขึ้นรถเมื่อวานนี่นั่นอยู่เฮาลงโนโนโนว่าซั่น
ลูกลูกจะมาโน่นะเก็บลงมาเด้อ
เออเออ
จะหน่อยลงลืมไป กูจะไปโฮมจากกันกับใบเสียภาษีค่ะก่อน
ภาษีหน้าเสียเท่าไรพอ
สามแสนเท่าไรก่อน
เจ็ดสิบเก้าพัน บอกหลอกบอกร้อน
อยากก็เงินขายบักจารีกูก็บ่ได้พอกี่ สามร้อยฮะกับมึงเอาให้กูฮะ
ให้เพิ่นบ่ เอาให้เพิ่นสามร้อยเพิ่นก็ให้เอาให้เพิ่นบ่
พอเดียวเพิ่นได้กูก็ไปใส่ป่าขาปลาดีปลายินให้หั่นน่ะ
ไปดินตัวนั้น
ปลาดินน่ะหลุดสองพันสามหั่นน่ะ
เออ เพิ่นสิมุกหม่ำผู้เดียวเพิ่นน่ะเนาะ
ค่ายีนน่ะเด้เขามาส่งน่ะสองพันสามน่ะ
เออเงินเฮาบ่พอนะ
เออ แต่พอดีเปิดมาเอาน้ำกูกับพอดีเงินมึงเอาให้กูสามร้อยหั่นน่ะ
โน่โน่อะไรอีก
พอดีเงินอันนั้นสามแสนหาอันนั้นกับ
เออ
กูก็ไปซื้อเกลือหาสิบพัน กันยังสามแสนให้ของไปเสียภาษีบ่พ่อก็ตื่มแต่เรื่องเงินขายไก่นะกู
เออ เออสอยกันสอยกัน
<laughs>
มีหามีซิบก็สอยกัน
ขาลวกกูใส่แล้วนะ
ฮะ
ขาลวกมันกูใส่แล้ว
ขาลวด ลวดตัวได้นะ
นวดน้อยนะ
ลวกนอนลงมา
เท่าได้นะ
โลดไปได้เลย
หาจุดพัน
เออ อ่ะ สอยกันสอยกัน
บัดนี้จะต่อยกันอะไรนั่งอันนั้นเด้บัด การไล่กูกับเบิดแต่
เอ้ยชื่อดอกอย่าปากนะพอแล้วพอแล้วมีแต่แนวเบิดไรอย่างไอ้คนถ่ายคลิปอยู่อย่าปาก
นะ <laughs>
<laughs> พอได้แล้วพอได้แล้วมีแต่เบิดก็เบิดอายเขา บอกละลาย
เล็กลงมาเลยสิบห้าพัน เราวันเช้าเสร็จเนี่ย เล็กของบ่พอ
จะมาอีกเลย โอ้ย
ร่วมขึ้นบ่
เต็มร้อย
อ๋อบอกว่าเออ
เออบินไอโดส่งไม่เฮาเบิดอันเลยให้อัน
เออ
เขาส่งไม่เฮาได้สามบินผูก
อ่ะ
อันป้ามาเพิ่มคำบ้านนี่บอก
เต็มร้อย
อืม
เจ็ดร้อยบาทอีกเลย ว้ายมันก็เพิ่มกันไปอีกมันก็ จากหมื่นหามันก็สิหมื่นหกหมื่นเจ็ดเลยเนาะประมาณนี้ เก๊ มานั่งอยู่นี่
มันล่มจะกอกเด้อ
เดี๋ยวเห็ดไปกินน้ำปลาใหญ่มั้งผู
นี่นอนใช่หรือเปล่า
ตีนโง่เลย
อาเมียนจบเจือแม่เสือ
เร็วเร็วเร็ว
ใช้ส่งข้ายาวมึงน่ะ มึงแก่อยู่ในใช้เก็บเนี่ยแม่ อืม ข้าเมียนจบเจือ มากินโลด บนน่ะตำหมักถั่วปีกปลา
เอา
ของกินเยอะแยะอีเอ้ยลูกชิ้นก็มี
หอยแบบ มันบ่ทันได้กินข้าว มากินโลด
ปวดเฮ็ดเพื่อกินแค่ก็ยัง
แต่อีมึงอย่าไปหากินแต่ข้าวต้มขนมได้มันบ่ได้อิ่มตั้งขันได้อะไร
บอกกินนะ
อืม
ของกินดิ่นได้ขนมน่ะ
มาต้องขับไปช่วย มันต้องขับ
กินยังไอติมยังก็มีอยู่ขนมข้าวต้มอย่าไปหาซื้อให้มันเสียเงินนะพอแล้ว
เป็น เอา
น่ะน่ะ
ชุด
พี่คนช่วยแล้วซื้อมาให้นะมึงยังกินบ่ทันเบิดสำดีโดดีเดมันนะกะ
เหลือแต่อีพวกนะ
ไผข้าวอื่นเลย นะ อย่าอมขักกว่านั้น
มาชื่อนอกว่าน้ำหวานเลยนะ
อืมอืม
อมน้อยเดียว
อมจนเบิดอันนะ
<laughs> มันหัวหล่อด่าอีก <laughs>
อ้าว
โอ้โห
อมจนเบิด คือผู้เฒ่าล้างกล่องเลย
เป็นผู้เฒ่าเป็นนะ
พอแล้วพอแล้วกินแต่ลูกชิ้นได้เบลายลูกเลย
เป็นเป็ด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  เป็ดเป็ด
บ่ได้กินอมซื่อๆนะ
ลูกชิ้นขาว
กินอยู่บ่
มัดลง
อืม กินแล้ว
อย่าเฮ็ดไม่อยากลงน้ำถาหลากลงโอ้ยเนาะ
อ้าวความ
สีส้น
โพดไปทางเหนือผมมันจะบ่ได้ไป
สีส้น
ขวมเจ็ดลง
อันกินน่ะนะอมจนเบิดเพลอ
บ่ได้กินอมเลยซื่อ
บ่ทันได้ไปบ่จ้ะ
จักหน่อยเดี๋ยวเราเสร็จใหม่สิไป
ปาดเดี๋ยว
เอากล่องพ่มมาให้หนูแหน่ มันเป็นอะไรมามันคือเหมื่อยแน่นอนมึง
เดี๋ยวจะน้ำลังนะ
หมูเด้ง
น้ำลังนะ
หมูอึ่ง มามามาปล่อยมามามา
เออเออ อืม บ่ไป
บ่ กินน้ำ
กินเองลูก
อมจนปุ๊อมจนปากปวดจนนี่
ขนมให้มาหมัดเนี่ย
พอมึงละ ยันหมดเขา ประมาณนี้
หมัดมันหมัดเสื้อกูอีก
โอ้ยดังกับมุ้ยหู้เลย
กินนะ เบอร์ยิ้มปั๊บ
ลูกเนี่ยตุ้ย
จะเบิ่งในน้ำยังคือเก่า เนาะ อมซุยกับอม
เอาสรุปเอาซะเอาสรุปหนึ่งเอาเอา
อีลงไปชวนพ่อเฒ่ากินแหน่ลูกศิษย์นะอี
เอาฮะ
โจมาลูกศิษย์ก็น้ำจิ้มนะ
ฮะฮะ
อี
เอาลงไปให้พอบักมัมกินเลยพอบักมัมพูดลงข้างหลังไม่ซื้อน่ะ
อ้าวกล่องมันยังเป็นจังซี่บัดนี้พี่น้อง อ่ะพี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกท่านที่เบิ่งที่ส้มจ้าสบายดีจ้า